ความฝันที่เรากำลังมีตอนนี้ ก็ทำให้มันเต็มที่ครับ ความฝันเราจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไรที่เราให้ความสำคัญตอนนี้ พอเราโตขึ้นมามันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ เท่าที่เราไหวในวัยนี้ แล้วไม่ต้องห่วงหรอกว่ามันชีวิตคุณจะพังต่อให้มันไม่สำเร็จอะชีวิตคุณไม่พังหรอก คือ passion เราเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามกาลเวลา แล้วเราไม่ได้เป็นคนที่ ไม่เอาถ่าน ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ความฝันแล้วอะ
อืม
ความสำคัญของเรามันไปอยู่ที่จุดอื่นแล้ว เราก็ให้ความสำคัญกับณสิ่งนั้นในช่วงวัยนั้นๆ
อืมๆ
ในวัยที่ยี่สิบ
ๆ ๆ
กว่าๆที่ยังมีแรงทำอะไรเต็มที่ก็ทำเถอะ